รีวิวรถบ้าน Navigator Tank 15 เป็นไงไปดูกันดีกว่า ไป ช่องเก็บของขนาดใหญ่ เก็บของได้จุใจบิ๊กบึ้มเลย มีช่องใส่ตู้เย็นด้านหน้า ใส่ได้ความจุขนาด 90 ลิตร โคตรใหญ่ แข็งแรงทนทาน เก็บตู้เย็นเก็บของ มาพร้อมครัวสไลด์ พร้อมเตาแก๊ส4หัว และซิงค์ล้างจาน และช่องเก็บช้อนเก็บจาน เป็นยังไงล่ะ จุใจไหมล่ะ ไปชมภายในกันดีกว่า เปิดประตูออก มีไฟ welcome light ให้แสงสีสวยงาม พร้อมลำโพง built-in ภายใน และภายนอก มาพร้อมชุด control โซลาร์เซลล์ เครื่องเสียง ชุด control awning และก็ปุ่มควบคุมไฟต่างๆภายในรถ มี grey tank มีบอกระดับน้ำ มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ เตรียมไปดูภายในกัน มีเตียง2ชั้น ชั้นบน ชั้นล่าง สำหรับให้เด็กๆหรือลูกๆนอน สบายมาก พร้อมที่นอนนิ่มๆอย่างฟิน มาพร้อม drawer เก็บของ เก็บสัมภาระต่างๆ เท่านั้นยังไม่พอ มีเตาไฟฟ้า มีซิงค์ล้างจาน มีชั้นเก็บของ ตู้เก็บของ ตู้เสื้อผ้า และโซฟานั่งสะดวกสบายชิลๆ แถมที่นอน king size สุดยอด ไป ลุยนอนที่นอน king size กัน โอ้โห มันใหญ่มาก นอนได้ถึง4คน ใหญ่จริงๆ สุดยอด หน้าต่าง เปิดออกรับลมชิลๆได้ แบบนี้เลย หรือไม่อยากเห็นแสงเดือนแสงตะวัน ก็ปิดมุ้ง ปิดม่าน หรือปิดมุ้ง ทำได้เช่นเดียวกัน รอบด้าน ในส่วนของห้องน้ำ เปิดเข้าไป วางขวาง มีที่นั่ง อ๋อ สบายมาก พร้อมที่ล้างมือ ที่ล้างหน้าแปรงฟัน ตัวชักโครกเป็นระบบไฟฟ้า แม่งสุดยอดจริงๆ ติดตั้ง Air Domestic FJ 2002 โคตรเย็น เย็นจนหนาว สุดยอด เอาระบบไฟต่างๆภายในห้องโดยสาร มีไฟทุกอย่าง เลื่อนได้ touch screen อย่างเดียว เวลา pop up ไม่ได้เปิดแอร์อยากรับลมหนาว เวลาไปหนาวๆก็เปิดตัวของผ้าใบออกไป เปิดมุ้งออกไปทำให้ห้องโดยสารเย็น โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์กันเลยทีเดียว แต่วันนี้ร้อนขอปิดก่อน ในส่วนของ awning ไฟฟ้า ง่ายนิดเดียว กดปุ่ม Open Open ตรงนี้ เปิดตรงนู้น แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว รอ สบายมากๆ รออย่างเดียว แค่นี้เสร็จแล้วครับ ชิวๆ ตัวรถติดตั้งยาง mud terrain 2เส้น สเปค 26575 ขอบ 16 มาพร้อมยางอะไหล่2เส้น ที่มันนอนลงเพราะปรับห้องให้มันใหญ่ ช่วงล่างออฟโรดแบบจัดเต็ม โช้คปีกนก 4 ต้น ลายออฟโรด ถังเก็บน้ำดี แยกถังอิสระ จุดเติม น้ำดี 120 ลิตร ถังที่ 1 จุดเติมน้ำดี 120 ลิตร ถังที่ 2 มีปลั๊กไฟต่อใช้จากภายนอกไฟบ้านได้ จุดนี้ เป็นที่ไว้ทิ้งอุจจาระหรือ black tank นั่นเอง จุดนี้ที่เก็บน้ำมันเจน หรือเก็บของ จุดนี้ที่เก็บเจน และเก็บของเช่นเดียวกัน